สิ่งที่พี่แพทอยากทำเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้ผู้ต้องขังในตอนเนี้ยค่ะอยากทำอะไร
ก็ผมอยากจะบอกทุกคนนะฮะว่าให้ มีความเชื่อมั่นในการกระทำความดี
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่า สังคมทุกวันนี้เนี่ยเขาเป็นสังคมใหม่แล้วก็ให้โอกาสทุกคนที่กลับตัว พร้อมที่จะเป็นคนดี สู่สังคม ผมว่าตรงนี้เนี่ย มันอยู่ที่ตัวของเราเองนะฮะถ้าเราแสดงออกให้ทางสังคมเขามั่นใจได้ว่า
ค่ะ
เรากลับตัวแล้วเราเป็นคนดีแล้วแล้วก็สามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ไปกระทำผิดซ้ำเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมเขาให้โอกาสแล้วก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับให้เชื่อมั่นในการกระทำความดีนะครับแล้วก็ ทุกคนนะฮะไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับผมว่าสังคมนี้พร้อมที่จะช่วยกันประคับประคองให้ เรากลับไปอยู่ในสังคมอย่างปกติสุขได้ครับ
ค่ะขอถามย้อนกลับไปนิดนึงนะคะเมื่อตอนที่ถูกคุมขังเนี่ย
ครับ
คุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางเนี่ยประสบการณ์ที่เราได้จากเรือนจำเนี่ยเขาสอนอะไรเราบ้างคะ
ครับ ประสบการณ์ที่ได้จากเรือนจำถ้าจะมาให้ไล่เรียงจริงผมว่ามันมีคุณค่าและก็มีหลายมิติมาก
ค่ะค่ะ
ในการที่ราชทัณฑ์ สอนเราให้เป็นเราทุกวันนี้นะครับ ทุกอย่างถ้าเรามองผิวเผินเรื่องกฎระเบียบการที่เราจะต้องปฏิบัติตามต่างๆเนี่ยมันเป็นการฝึก
ค่ะ
เป็นการสอนเราไปในตัวนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราได้รับการสอนการฝึกอยู่ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้เช่นอะไรบ้างครับเช่น
ค่ะ
ที่ชัดเจนเลยก็คือว่าเรื่องของการจำกัดเรื่องของข้าวของที่เราใช้
อืม
การมีล็อกเกอร์เล็กๆการมีเสื้อผ้าในจำนวนจำกัดแล้วก็ของที่เราไม่สามารถที่จะสะสมได้
ค่ะ อืม
สิ่งนี้เขาสอนให้เรารู้จักเพียงพอ สอนให้เรารู้จักไม่ยึดติดกับของกายนอกกายสิ่งของนอกกายของภายนอกนะครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเรามีข้าวของเพียงไม่กี่ชิ้นเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้
อืม
ก็ไม่ได้เห็นตาย
ค่ะ
นะครับสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากเมื่อเราออกมาใช้ชีวิตข้างนอกนะครับทำให้เราไม่เกิดความโลภทำให้เรารู้จักการใช้สิ่งของ ได้อย่างเต็มจำนวนเต็มคุณค่าของมันที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
นะครับอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างเดียวเล็กๆที่เขาสอน
อือฮึ
ยังไม่รวมนับเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของการตรงต่อเวลา
ค่ะ
เรื่องของความอดทนการอดกลั้นการควบคุมสติอารมณ์
อืม
แม้กระทั่งการรู้จักกับการรอคอย ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สอนทำให้ คนเนี่ย เขาเรียกว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ
ค่ะ คือเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในสังคมภายนอกเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเคยผิดพลาดเข้ามาในชีวิต
ครับ
คืออยากบอกอะไรกับสังคมคะในส่วนของคนที่เคยทำผิดพลาดมา
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นคนข้างนอกหรือคนข้างในล้วนเคยกระทำผิดพลาดแล้วก็ล้วน
อาใช่
พบเจอกับสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ
ค่ะ
ทีนี้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะตัวเราหรือเปล่าหรือเพราะอะไร เราสามารถแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนได้บ้าง นะครับ แน่นอนที่สุดสภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆเนี่ยบางทีเราไม่อาจจะไปปรับหรือแก้ไขอะไรได้ แต่สิ่งที่สามารถที่จะปรับและก็แก้ไขได้ที่สุดคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเราเองว่าเหตุการณ์ที่มันผ่านมาการผิดพลาดต่างๆเนี่ย เราทำอะไรมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
อืม
นะครับแล้วเราก็พยายามปรับ พยายามแก้ไขจุดบกพร่องตรงนั้นนะครับเอาความผิดพลาดตรงนั้นเป็นบทเรียนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปในเส้นทางที่ มันถูกต้องและไม่หลงทางต่อไปนะครับ
อืม
สิ่งนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราใช้ความผิดพลาด เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตในอนาคตผมว่าชีวิตเราก็จะดีขึ้นแล้วไม่เกิดการกระทำผิดซ้ำซ้อนได้ครับ
ท้ายที่สุดนี้นะคะก็อยากให้พูดให้กำลังใจในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ต้องขังเองนะคะหรือในส่วนของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่พูดให้กำลังใจในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ
ครับ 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 ผมว่าทุกวันนี้เนี่ยในสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยการทำงานการใช้ชีวิตมันยากกว่าปกติแล้วก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกนะฮะก็ต้องอดทนสำหรับ พี่น้องที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปกติภายนอกเนี่ยก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเอง
ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์นี้ให้อยู่รอดปลอดภัยให้ได้นะ ก็ขอให้มีความอดทนแล้วก็มีความหวังผมเชื่อว่าวันที่ดีมันจะต้องรออยู่ในเร็ววันฮะ ส่วนสำหรับพี่น้องข้างในนะครับผมก็ ทราบดีอย่างมากถึงความรู้สึกของทุกๆคนนะครับก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปบนโลกใบนี้นะครับการชดใช้กรรมครั้งนี้การที่จะต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำนะครับวันหนึ่งเมื่อเราพ้นโทษ เมื่อเราหมดการใช้หนี้ตรงนี้แล้วเขาก็ต้องปล่อยเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราอยู่ในเรือนจำนะครับเราก็ลองดูซิว่าเราจะพัฒนาตัวเองได้ตรงจุดไหนบ้างที่เราสนใจ เตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่เราจะได้รับโอกาสนั้นเพื่อถึงเวลาเนี่ยเราได้รับโอกาสเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการปรับในการพัฒนาตัวเองนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้พี่น้องผู้ต้องขังข้างในตระหนักถึงการพัฒนาตัวเองแล้วก็ให้รู้ถึงคุณค่าของตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะให้มั่นใจนะครับในเรื่องของการตอบรับของสังคมในยุคนี้ว่าสังคมในยุคนี้เป็นสังคมที่เปิดกว้างแล้วก็เป็นสังคมสมัยใหม่แล้วนะครับการที่เขาจะมาตีตราตีหน้าว่าเป็นคนที่ผ่านคุกตารางมาแล้วก็ ถูกต่อต้านทางสังคมเนี่ยผมว่ามีอยู่น้อยมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องเกิดขึ้นจากตัวของเราเองด้วยนะครับถ้าเรามีการพัฒนาตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ตั้งใจในการกลับตัวเป็นคนดีจริงๆพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นแล้วผมเชื่อว่าสังคมให้โอกาสในการต้อนรับและผมก็เชื่อว่า วันที่ดีของทุกๆคน รออยู่ไม่ไกลแค่อดทนในการรอคอยให้ได้วันนั้นทุกคนจะได้รับครับในเร็ววันแน่นอนครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคเนาะ
แล้ว